อุ้ยโอ้โดนเราโดนมัดตอนนี้เราโดนมัดอุ้ยออกไม่ได้ อุ้ยอุ้ยตาอุ้ยตาแดงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอเป็นผีเหรอ เอาไปไหนแล้ว เฮ้ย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  อุ้ยออกไม่ได้ซะด้วย โอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
やめてください。
ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับรับชมคลิปเพื่อความสนุกเท่านั้นนะครับกราบสบายดีทุกคนกราบสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้พบกับผมช่องจันดีเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมเกมอะไรวะ เออเดี๋ยวพี่จะอ่านให้ฟังนะครับน้องๆไม่ต้องตกใจครับพี่จะอ่านให้ฟังนะครับมันคือเกม S A I K O N O S U T O K A ก็ไม่อยากจะโม้ครับพอดีว่าพี่เก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้วครับ ก็ไม่อยากจะโม้ครับใช่เหรอฟ้า มันคือเกม Saiko no sutoka หรือเปล่านะเออ โอเคไม่เรื่องมากนะครับเข้าเกมกันเถอะ อันนี้ก็จะเป็นโหมดนะครับอืมซึ่งผมตอนนั้นผมเคยทำคลิปก็คือโหมดนี้สินะเออเราลองมาเล่นโหมดง่ายๆดูนี่เนี่ย โหมดปกติหรือเปล่าโหมดง่ายๆดูนะครับ โอเคผมยังไม่เคยเล่นนะโหมดนี้ โอเคเรามาลองกันนะครับ ก็ช่วงนี้ไม่รู้ว่าจะหาเกมอะไรมาให้ทุกคนดูนะครับก็ลองกลับมาเล่นเกมเก่าๆดูเนาะ อ่าถ้าใครมีเกมแบบหนุกๆแนะนำก็แนะนำได้นะครับ อ้าวทำไมผม ชิบหายละ เงยหน้าขึ้นก้มหัวลงเงยหัวขึ้น <laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมไปแก้อะไรสักอย่างหรือเปล่ามัน setting ตรงนี้หรือเปล่า โอเคลองดู โอเคแบบนี้สิเมื่อกี้ผมแบบ อะไรอะดันเมาส์ขึ้นแต่หัวลงดันหัวลงเออดันเมาส์ลงแต่หัวขึ้นซะงั้น โอเคนะครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าโรงเรียนอะไรนะครับ ซึ่งมันก็มีแต่อุ๊ย
ってきます。
เสียงอะไรอะ มีเหมือนมีคนอยู่ข้างในอะ ฮัลโหลสวัสดีครับ ก็ไม่มีใครเมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรอะหยิบได้ปะหยิบไม่ได้ โอเคนะครับคือในโหมดนี้เขาให้ทำอะไรอะ ผมยังไม่เคยเล่นนะ เปิดได้ปะเปิดไม่ได้ ห้องเออปรึ๊บปรึ๊บอะไรไม่รู้ เฮ้ยตกใจ อะไรเนี่ย
誰
<laughs> ตกใจ
探してる？
เขาพูดว่าอะไร
私はあなたが彼らどこにいるかを見つけるのを手伝うことができます。私に従ってください。
บลาบลาบลาผมไม่รู้ เฮ้ยอะไรอ่ะ ให้ตามไปเหรอ
来た、ここに
เออคอมคอมฮี
来た、ここに来た。
ให้ตามไปอ่ะ อุ้ยผมอุ้ยกุญแจหยิบได้ปะอุ้ยหยิบได้หยิบได้ ลองหยิบดูลองหยิบดูหยิบไม่ได้เฮ้ยได้อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไร
後悔することになるよ。
อุ้ยอุ้ย โดนเขาผลักเขาไปไหนแล้วนี่กุญแจอะไรอ่ะอุ้ยกูตกใจมันไอ้สัสเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
です。
พี่ขอโทษเดี๋ยวแล้วแล้วแล้วผมต้องทำยังไงเนี่ยห้องห้องห้องนี้คือห้องไหนอ่ะ
わかっ
เออ
た。
เอออะไรโพเบอร์อะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องหาห้องก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยห้องไหนอ่ะอยู่ชั้นไหนชั้นบนด่านฟ้าหรือเปล่าอันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวห้องไหนอ่ะอุ้ยไม่ได้เดี๋ยวลองไปด่านฟ้าดูอุ้ยหายไปไหนแล้ววิ่งมานู่นแล้ววิ่งมานู่นแล้วเอ้ยนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษขอโทษขอโทษที่แย่งกุญแจนะครับแต่ตอนนี้ก็ไม่ใช่ด่านฟ้าก็ไม่ใช่ด่านฟ้าไม่มีห้องเลยเฮ้ยทั้งหมดนี้เขาต้องต้องทำอะไรอ่ะอุ้ยวิ่ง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 น้องเขาไปไหนอุ้ยเปิดตู้เออลงชั้นล่างชั้นล่าง
わかった。
เฮ้ยห้องไหนอะเนี่ยห้องนี้เออโอ้ห้องควบคุมไฟฟ้า
わかっ
โอ
た。
้อุ้ยไม่ได้ไม่ได้อ๋ออ๋อโอเคโอเคเร็ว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 โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยขอโทษขอโทษโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โอเคตัวนี้ตัวนี้โอ้ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวตัวตัวนี้ตัวนี้แล้วก็เออสวิตช์กดเรียบร้อยอ่ะไม่เกิดอะไรกดปุ่มนี้เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อุ้ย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 เขากลัวอะไรเขาปาอะไรใส่ผมอุ้ยอุ้ยออกออกได้ป่ะออกได้ป่ะออกไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวโอ้ยผมจะตายทุกคนดูเลือดดิเออผมอาจจะบังเลือดนะตอนนี้เลือดผมเหลือหกสิบสองแล้วก็ลดลงเรื่อยๆผมจะตายแล้วทุกคนอุ้ยแล้วผมต้องทำไงอ่ะโอ้ผมต้องทำไงตอนนี้เลือดผมเหลือห้าสิบลดลงเรื่อยๆผมโดนยาพิษโอ้ยไถ่ไม่ได้ซะด้วยเฮ้ยต้องทำไงอ่ะเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเออซึ่งเราไม่รู้เราหนีแบบนี้ไปเรื่อยก็เปล่าประโยชน์มั้ง
き
โอ้ยจะตายตอนนี้เลือดผมเหลือสามเอ็ดแล้วมียาไหมเนี่ย
わかった。
พี่ขอโทษ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษที่แย่งกุญแจ ขอโทษที่แย่งกุญแจ อย่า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 ยกโทษพี่ได้ไหม โอ้ยตอนนี้เลือดผมเหลือสิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด แล้วผมก็ออกไม่ได้ สรุปผมต้องตายใช่ไหม สี่ สาม สอง หนึ่ง โอ้ไม่ได้ทุกคน ไปแล้วฮะ โอเค เดี๋ยวลองใหม่นะครับ โอเค คือมันต้องทำไงอะ
すぐ戻ってきます。
มีเสียงอยู่แถวๆนี้ เจ๊เอ๋ คือ เดี๋ยว เดี๋ยวผมลองตามน้องเข้าไปดูซิว่าน้องก็จะพาไปไหนอะ เนี่ยมาแล้ว
誰探してる？
เออ
私はあなたが彼らどこにいるってください。
วอลมี บอกให้ตามไป โอเค เราตามไป เราจะไม่หยิบกุญแจนะรอบนี้ เราจะไม่แย่งนะ คือเมื่อกี้เราแย่งก็โดนน้องก็เชือดเนาะ
何
เปิดไฟ
してるの？
คือภาพมันค่อนข้างจะแบบ อะไรอะ มันมีอะไรบอกหมอก หมอกพิษอะไรบังตาไปหมดเลย ผมว่าด่านมืดน่าจะสวยกว่านะ อะไร ด่านมืดแบบ มันไม่มีหมอกบังตา มันดูสบายกว่าเยอะ
いないな。
ไม่มี
私に従ってください。
ตามให้เขาบอกให้ตามไปอีกนะครับ วอลมี อุ้ย ตกใจหมด
何
อุ้ยอะไรอะ
してるの？
อะไร
電力室で何か問題が起きたみたいなの。
เอ่อ ระบบไฟฟ้าน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างนั่นแหละ
一緒に確認しに行こうよ。
บอกให้ตามเข้าไปอีกอะไร
これどうやって解くのかわからないの。
เออ เขาไม่รู้ว่าจะซ่อมไฟฟ้ายังไงฮะ
助けたくない。
เขาให้ผมซ่อมนะครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วอะ น้อง น้องสาว เอ้ย ไม่ใช่ดิ เอ้ย ฆาตกร เอ้ย ใช่น้องสาวที่ไหนวะ เฮ้ย ฆาตกร โอเค กดสวิตช์ได้แล้ว
私に従ってください。
ตามเข้าไปอีกนะครับ โอ้โห ต้องตามไปไหนเนี่ย บี หนึ่ง เปิดได้ปะ ผมเปิดได้
ここに来て、
เขาบอกให้ตามไปอ่ะ
ここに来て、ここに来て、何してるの？
เออ โอเค โอเค ตามไปก็ตามไป ไปเถอะ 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 โห แล้วดู คือแบบภาพมันเกะ อุ้ย
彼は何をしているんだろう。
ทำไมถึงอะไร ทำไมอยู่ตรงนี้
具合が悪そう。
ช่วยด้วย อะไรอะ กลัว
彼を起こさなきゃ。救急箱が一緒にあるその鍵
แล้วดูเธอแล้วดูเธอกลัวดิ เออ
だよ。
อะไรอะ กุญแจ
なるべく早取ってきて。
ผมอ่านไม่ออก <laughs> มันคือกุญแจอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูแป๊บนึง กุญแจอะไรอ่ะ เน็ตไฟอะไรทำไม แล้วผมต้องทำไงอ่ะ ช่วยชายคนนี้หรือเปล่า ต้องกด E ไม่ได้ เราดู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 หน้าเธอดิ เอออ๋อ เราต้องไปห้องนี้ใช่ป่ะ ห้องที่มีป้ายกุญแจนี้ใช่ป่ะ เราต้องไปหาแป๊บนึง มันคือห้องไหนนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ห้องไฟฟ้า อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ อ๋อ แล้วสรุปห้องไหนอะ โอเค ใช่เลยห้องนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะ เฮ้ย ผมโดนยาพิษอะทุกคน แล้วผมต้องหาอะไรอะ โอ้ ไม่ไหวอะ มียาไหม มียาไหม อุ้ย นี่ยา ยา ยา กินยา กินยา โอเค อุ้ย อะไร ห้อง เฮ้ย
あなたは私の先輩を私から連れ去りたいですが、
ห้องโดนปิดอะ โอ้ย ผมจะตายแล้วทุกคน
許さない。
ดูดิ หน้ามืดแล้ว
許さない。
โอ้ยโอ้ย หลับแล้ว โอ้ย อะไรเนี่ย
ここで私は待ってます。
เขาบอกอะไรอะ เขาพูดอะไร โอเค มืด โอ้โห อุ้ย โอ้โดน เราโดนมัด ตอนนี้เราโดนมัด อุ้ย ออกไม่ได้ อุ้ย อุ้ย ตา อุ้ย ตาแดง เฮ้ย เดี๋ยว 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 เธอเป็นผีเหรอ เอาไปไหนแล้ว อุ้ย อุ้ย ข้างล่าง อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็น อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง โอ้ย อย่าเพิ่งตัดรุ่นผมนะ ไม่ไม่
โอ้ยอย่าเพิ่งตัดรุ่นผมนะ
อย่าเพิ่งตัดรุ่นผมนะ หยุดเดี๋ยวนี้ โอ้ย อย่า อย่า อย่ามาตัดรุ่นผมนะ เฮ้ย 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 โอ้ย ออกไม่ได้ซะด้วย โอ้ย โอ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
やめてください。
โอ้ไม่แม่เจ้า โอ้ย เขาจะตัด เขาจะตัดรุ่นผมแล้วทุกคน โอ้ย เลือดกระจาย โอ้โห หัวขาด เฮ้ย มันเล่นยังไงวันนี้ก็ขอลากันเท่านี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน คลิปนี้เราก็มาลงให้หายคิดถึงกันเนาะ